สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ยังอยู่ที่รีสอร์ทนะครับที่เดิมนะครับที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็วันนี้บรรยากาศนะครับ ท้องฟ้านี่บอกเลยว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับทุกคน เมื่อวานช่วงเย็นฝนตกยาวเลยนะนะครับ เมื่อวานผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปโหลดคลิปบ้านแมงกะพรุนนะครับ ไปตั้งแต่หนึ่งทุ่ม กว่าจะได้กลับมาที่รีสอร์ทก็ประมาณสามทุ่มกว่าเพราะว่าฝนตกยาวเลยผม กลับไม่ได้ถ้ากลับก็คือเปียกหมดนะครับก็ตัดสินใจก็คือต้องต้องรอ ให้ฝนมันหยุดซะก่อนนะครับเมื่อวานฝนตกปล่อยๆผมก็เลยรีบมานะครับ ก็รีสอร์ทที่นี่นะครับไม่มี Wi-Fi นะครับไม่มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับผมก็ใช้ สัญญาณ จากมือถือของผมนะครับแต่คราวนี้เราถ่ายคลิปมาเนี่ย มันก็มีหลายคลิปแล้วก็ความยาวของคลิปเนี่ย มันก็ยาวพอสมควรนะครับ มันถ้าโหลดจากมือถือโหลดได้ไหมโหลดได้แต่ว่ามันใช้เวลาโหลดเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จ นะครับก็จะไม่ทันนะครับก็เลยต้อง เอ่อขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปโหลดที่บ้านแมงกะพรุนเพราะว่าบ้านแมงกะพรุนเขาติด Wi-Fi นะครับ ก็ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี อย่างที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยผมก็ต้องขี่รถไปที่บ้านแมงกะพรุนเนาะ นะครับเพื่อที่จะให้ให้คลิปเนี่ยมันได้ออกมานะครับให้ เอฟ ซี ได้ได้เห็นคลิปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าถ่ายที่รีสอร์ทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรารอได้ก็ประมาณสักยี่สิบนาทีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคลิป ไม่ยาวมากแปดนาทีสิบนาทีน่าจะประมาณยี่สิบนาทีได้อยู่ นะครับก็ใช้เวลาอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับอ่ะ คือตอนแรกนะครับเมื่อคืนที่ผมไลฟ์สดนะครับตอนแรกว่าจะไปภูทับเบิกแต่ว่าจับ อ่า จี พี เอส แล้วนะครับไกลครับแปดสิบห้ากิโล ซึ่งไปกลับก็ร้อย ร้อยหกสิบกว่ากิโลเลยนะ ซึ่งมันไกลมากนะครับเหมือนเราข้ามจังหวัดอ่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปภูทับเบิกนะครับเพราะว่ามันไกล วันนี้ผมก็ดูฝนนะครับดูว่าเออมันตกเยอะไหมถ้ามันไม่ตกอย่างนี้เออเรายังพอหา ถ่ายอะไรได้ถ้าเกิดว่ามันตกตลอดทั้งวันก็คงจะนั่งทำคลิปอยู่ในห้องแล้วก็นั่งไลฟ์สด นะครับพูดคุยกับ เอฟ ซี ในห้องนะครับแต่คราวนี้เราทำคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันก็คือเป็นรายได้ของช่องนะครับ อาจยอดวิวอาจจะไม่ได้เยอะอะไรหลักร้อยก็เอา นะครับขอให้มันมีโฆษณาในตัวคลิป นะครับ พรุ่งนี้นะครับผมก็นัด กับแมงกะพรุนนะครับที่จะไปทำอาหารกินกันในไร่ของแมงกะพรุนนะครับก่อนกลับนะครับ ก็คือผมยังอยู่เพชรบูรณ์สองวันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนก็คือเดินทาง นะครับ อ่า เมื่อวานก็เป็นวันพฤหัสวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตอนเช้าก็เดินทางกลับ กำแพงเพชรนะครับทุกคน เอ่อพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีเมนูอะไรนะครับ อ่าแมงกะพรุนก็โชว์ฝีมือการทำกับข้าวนะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้แมงกะพรุนตำตำถั่วให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหุงข้าวนะครับ หุงข้าวแบบ เช็ดน้ำมันแหละ อ่ามันบรรยากาศอย่างนี้ครับทุกคนต้องบอกเลยว่าถ้าไป อ่าก่อไฟในป่าไม่ได้ครับ ไม้มันมันเปียกครับ คือต้องต้องมาทำกินกันที่เถียงไร่ของแมงกะพรุนนะ นะครับ อ่าก็คือมัน ไม่ได้จริงๆอ่ะนะครับ อ่าฝนมันตกด้วยไม้มันชื้นด้วยจุดไฟไม่ค่อยติดนะครับ แล้วคราวนี้ก็ต้องแก้ไขเนาะก็คือเดี๋ยว เตาฟืนของแมงกะพรุนเนี่ยผมว่าผมจะซื้อถ่าน ซื้อถ่านที่เขาขายในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ เอาไปใส่ นะครับ เพราะว่าฟืนมันไม่มีฟืนอะไรเลยนะครับ ไม้ไผ่บ้าง ไม้อ่อนๆบ้าง ก็อยู่ได้ได้ไม่นาน ซื้อถ่านเป็น เชื้อเพลิงดีกว่า นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวคอยดูเนาะนะครับ บรรยากาศแบบนี้เนาะคนเนาะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในที่พัก มันก็สบายอยู่มันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เนี่ย ผมก็ชิวๆผมก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับ แล้วก็มานั่งทำคลิป แล้วก็มาดูตอบคอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูหลังบ้านนะครับ ของ YouTube ว่า เอฟ ซี เม้นอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็ได้ตอบได้นะครับ เมื่อวานก็ได้ชมกันแล้วใช่ไหมครับ คลิปที่ผมทำอาหารป่านะครับ กำลัง ก่อไฟกำลังจะทำแกงเปิดเลยในป่านะ แต่คราวนี้ฝนตกลงมาเยอะเลย รีบเก็บกล้องรีบอะไรเข้าไปที่เถียงไร่แมงกะพรุนนะครับ ก็เลยได้ทำที่เถียงไร่นะครับ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วย เอฟ ซี มัน หุงหาอะไรในป่าค่อนข้างลำบาก ถ้าเกิดว่าฝนมันไม่ตกใช่ไหมครับ แล้วแดดมันออก ทุกวันทุกวันเนี่ย ฟืนมันก็แห้ง ไม้ก็แห้ง จุดไฟก็ติดง่าย นะครับ แต่คราวนี้มันตกทุกวันเลยอะนะครับ ไม้มันเปียก ก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ก่อน นะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะลองลองไปดูนะครับ ตรงแก่งบางระจันเนาะนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเรา อะไรที่อยู่ใกล้ๆเราเราก็จะถ่ายมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นะครับ วันนี้นะครับแมงกะพรุนเขา รู้สึกว่าจะไปจัดดอกไม้นะครับ ที่งานงานศพในหมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าแมงกะพรุนอยู่ที่วัด ใกล้ๆนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่า อยู่แล้วแมงกะพรุนกำลังจัดดอกไม้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ แมงกะพรุนก็ไปช่วยงานเขาด้วยนะ นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไปดูเขาจัดดอกไม้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมต้องต้องดูก่อนว่าแมงกะพรุนอยู่วัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ขี่รถนะครับ มอไซค์เข้าไปดูว่าอยู่ไหมนะครับ อืม ก็โอเคนะ ก็ถือว่ามาพักผ่อนนะครับทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำโรงทานนะครับ เมื่อวานได้นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ก็ราบรื่นไปด้วยดีนะครับผม โรงทานนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับ ทุกคนนะครับ จัดบ่อยไม่ได้นะครับ มันใช้งบประมาณสูงนะครับ ก็นานๆจะได้จัดนะครับผม แต่ว่าผมก็จะประชาสัมพันธ์ ให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับ จะได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับ ถ้าผมทำผมก็จะมีไลฟ์สดตลอดนะครับ แต่เมื่อวานนี้ผมไลฟ์ได้ได้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวเพราะว่าเร็วครับ เร็วเด็กๆกินเร็วมากนะครับ ก็ได้ชั่วโมงกว่าๆพอดีนะครับ ที่บ้านของ เอฟ ซี นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ที่เพชรบูรณ์เขาค้อเนี่ยคือฝนตกดีจังเลยนะครับ ตกแบบโอ้โหนะ แต่ตอนนี้คือดีหน่อยครับ คือฝนมันไม่ตกแล้ว แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวมันก็มีตกปล่อยๆเข้ามาแต่อาจจะไม่เยอะ ผมคิดว่าฝนน่าจะไปหนักช่วงเย็นๆช่วงคืนครับ คิดว่านะ ดูจากเมื่อวานเนี่ยฝนตกแบบโอ้โห ตกเยอะมากๆครับ ตกเป็นชั่วโมงอ่ะ เอฟ ซี ลองคิดดูครับ ตกเยอะมากๆ ผมว่าตอนนี้นะครับที่แก่งบางระจันอ่ะ น่าจะน้ำเยอะเลยแหละนะครับ แล้วก็คงน้ำจะคงจะขุ่นอ่ะนะครับ เพราะวันที่ผมไปถ่ายเนาะ เพราะว่าฝนมันไม่ตกมาหลายวันแล้ว พอไปถ่ายปุ๊บอุ้ยน้ำใสนะครับ น้ำใสแล้วก็ระดับน้ำไม่เยอะนะครับ แต่รอบนี้เดี๋ยว เอฟ ซี คอยดูนะ น้ำผมว่าเป็นเป็นสีขุ่นเลยแหละนะฮะเช้านี้ก็บรรยากาศนะครับ มันฝนฝนตกไปปล่อยตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้มันก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปอยู่ก็บ่ายโมงยี่สิบแล้วนะครับผม วันนี้อาจจะไม่ได้มีคลิปอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปวันพรุ่งนี้ก็คือคลิปที่ผมกับแมงกะพรุนเนี่ยได้ทำกับข้าวนะครับทำคอนเทนต์กับข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้เนาะนะครับ วันนี้ผมก็หาถ่ายคลิปอะไรไปก่อนที่มันสามารถถ่ายได้นะครับ แต่ถ้าฝนตกมากๆก็ต้องกลับมาที่รีสอร์ทแล้วก็มานั่งทำคลิปของเรานะครับ ช่วงนี้นะครับลิเกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยช่วงปลายๆเดือนมันไม่ค่อยมีงานนะครับ ต้องรอนะครับ ทุกคนต้องรอประมาณปลายเดือนนะครับ ก็นะครับของรุ่งฟ้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องต้องรอนะ รู้สึกจะจะเหลืออีกสองงานใช่ไหมครับ ของรุ่งฟ้านะ เดี๋ยวผมจะดูตารางให้นะครับทุกคน แต่ว่าผมผมไม่ได้ไปนะครับ รู้สึกว่าจะมีที่ปทุมธานีหนึ่งงาน แล้วก็ที่นาวานวนครนะครับ นาวานาวาติดลมนะ อันนั้นคือกลุ่มปิดนะครับ ถ้าใครไปที่ร้านนาวาก็คือไลฟ์สดไม่ได้ แต่ว่าถ่ายคลิปได้ แต่ว่าที่ปทุมธานีเนี่ยไลฟ์สดได้นะครับ แต่ก็อย่างว่าครับมันไกลครับทุกคน คือผมอยู่ในช่วงของกลับมาที่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูก่อนนะครับ <coughs> อ่าโอเคนี่ไงกลุ่มปิดก่อนนะครับ อ๋ออ๋อนั่นเดือนเดือนหน้าครับทุกคนลืมไป ก็คือวันสิ้นเดือนนะครับของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ย ก็คือเปิดม่านบ้านบารมีนะครับเป็นเป็นกลุ่มปิดนะครับทุกคนเหมือนที่ของสอนรักเพชรวิเชียรทำนั่นแหละในโรงละครนะนะนะครับแต่ว่าของลุงฟ้าเนี่ยนะครับจัดที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผมอืมอ่ะนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวรอดูผลงานของลิเกลุงฟ้าไปเรื่อยเนาะคือช่วงนี้ก็คือลิเกก็ต้องแบบพักยกก่อนนะครับเพราะว่าลิเกมันไม่ได้มีเขาเรียกไงเดินสายทุกวันนะครับไม่ได้มีทุกวันนะครับผมแล้วก็ต้องตามดูเขาเรียกว่าตามดูที่ที่เขามีเล่นลิเกนะครับแต่ว่าเดือนธันวาเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับอ่าสิบวันสิบคืนนะครับ เอฟ ซี นะครับเดือนธันวาคมเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับนี่แหละที่ผมจะต้องไปสิบวันสิบคืนเนี่ยสงสัยผมต้องไปผมคิดว่านะผมถ้าผมไปไปเช่ารีสอร์ทคงไม่คุ้มนะครับเพราะสมุทรสาครแพงมากแต่ว่าบ้านเช่าอ่ะถ้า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 เราเช่าเป็นเดือนนะครับสองพันสามพันไม่รู้มีมีหรือเปล่านะผมว่าคุ้มกว่าถ้าสิบวันสิบคืนนะนะนะครับไปเช่าบ้านเช่าทิ้งเอาไว้ผมว่าคุ้มกว่าไปเช่ารีสอร์ทหรือโรงแรมเพราะว่าสู้ไม่ไหวครับที่สมุทรสาครนะครับ เอฟ ซี วันที่ยี่สิบธันวาถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาก็คือสิบวันสิบคืนเลยนะนะครับที่สำนักสงฆ์สะพานดำตำบลโพงมะเดื่ออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครอันนี้คือกระทุ่มแบนนะครับทุกคนอันนี้คือกำนันกุ้งนะครับสุดยอดครับสิบวันสิบคืนนะฮะรอนะทุกคนนะรอเนาะแต่ว่าก็อีกนานไหมก็ ก็คิดว่าตอนตอนนี้มันก็มาครึ่งปีแล้วอะนะครับมันมันมาครึ่งปีแล้วอันนี้คือกรกฎาแล้วเดือนหน้าก็สิงหาแล้ว แต่ถ้าถามว่าเร็วไหมมันก็เร็วแหละแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันก็ธันวาครับ อ่า อีกไม่กี่เดือนหรอกอันนี้มาครึ่งปีแล้ว ก็รออีกครึ่งปีนะครับเดี๋ยวค่อยไปนะครับ คืออันนี้โอเค เพราะว่าถ้ามีหลายๆวันแล้วเราเราเล่นอยู่ที่เดียวคุ้ม นะครับคุ้มเลย อืม แต่คราวนี้เดี๋ยวอ่าค่อยค่อยดูนะ อ่าตาราง เดี๋ยวนะของของแม่น้ำหนึ่งที่แม่น้ำหนึ่งเคยพูดว่าอ่าจะจ้างลุงฟ้าแล้วก็น้องนุ่นมาเนี่ย ที่บอกว่าเก้าวันเก้าคืนที่บ้านแม่น้ำหนึ่งต้องต้องรอดูว่าเดือนไหน นะครับเดือนไหนวันที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้คือยังไม่มีการระบุ ที่แน่นอนว่าจ้าง นะครับยังไม่มีนะก็คือมีแม่น้ำหนึ่งพูดออกมาแต่คราวนี้ยังยังไม่ได้ระบุระบุวัน ก็ต้องรอดูนะ ทุกคนก็รอดูว่าวันไหน แต่ก็ดีนะครับ หลายๆวันเนี่ยคือคุ้มค่าเพราะว่าเออเราอยู่ที่เดียว นะครับพักอยู่ที่เดียวแล้วเราได้เออไปถ่ายทุกวันทุกวันแต่คราวนี้ ได้นอนเป็นหมีแพนด้าทุกคืนแน่ๆนะครับ แต่ผมก็อดทนแหละนะครับ อืม คือตอนนี้คือผมกลับมาอ่าที่ ที่เพชรบูรณ์เนาะเราก็ได้พักนะครับก็โอเคไม่ได้นอนดึกเหมือนเหมือนตอนที่ตามลิเก นะครับ ร้านนาวาติดลมนะครับ นะฮะ อ่าเนี่ยวันที่วันที่ยี่สิบเก้านะครับนาวานาวานครนะครับ อีกสาขาหนึ่งนะอันนี้เป็นกลุ่มปิดนะครับ ก็มีมีประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะครับ ก็ต้องรอนะครับรอจังหวะวันเวลานะครับที่ ทางลิเกเนี่ยเขามีงานวันไหนนะครับ แต่ต้องบอกว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยงานลิเกน้อย นะครับงานลิเกน้อยครับ มีไม่กี่วันสองสามวันเองประมาณสามวันมั้ง อันนี้คือสามสามวันนี่คือไม่รวมของลุงฟ้านะไม่รวมอ่า เปิดบ้านบารมีนะถ้าถ้ารวมเปิดบ้านบารมีก็ประมาณสี่วันเดือนสิงหาคมนะครับ ส่วนสอนรักเพชรวิเชียรเนี่ยก็มีวันที่สิบสามนะครับที่โคราชนะครับ รู้สึกว่ามีแค่วันเดียวนะครับเดือนสิงหามีแค่วันเดียวนะครับแต่ก็ยังดีครับ เราก็ยังตามไปให้กำลังใจได้นะครับ ก็อาจจะน้อยนะครับเดือนสิงหาคมนะครับอาจจะน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน นะครับ แต่คราวนี้แมงกะบี้ก็ต้องคิดเนาะเราก็ต้องคิดว่าเอ้ยเราก็ต้องหาถ่ายคอนเทนต์อื่นด้วยนะครับที่มันน่าสนใจไอตอนนี้คือผมก็ ดูช่องรุ่นพี่นะช่องรุ่นพี่ก็พี่ออกรัชนีแหละดูเขาไว้เพราะว่าเออเขา เขาไปถ่ายเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับความเชื่ออะไรนี่แล้วเอ้ยยอดคนดูเขาเยอะนะครับเออถ้าผมทำแบบเขาบ้างน่าจะโอเคเนาะ คือเราก็ดูเขาเป็นตัวอย่างแหละเออเขาได้แบบไหนอะไรไงนะครับ แต่การถ่ายการพูดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับการนำเสนอไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ นะครับ ผมก็ต้องหาสถานที่ นะครับว่าตรงไหนมีบ้างอะไรบ้างก็ต้องสืบหาเนาะ เราจะได้ไปถ่าย จะได้เอามารวมๆกับ ที่เราตามลิเกถ้าเราตามลิเกอย่างเดียว ถ้าลิเกไม่มีงานก็คือนี่แหละไม่รู้จะพูดอะไรยังไงเลย นะครับ อ่าไม่รู้จะถ่ายอะไรอะไรยังไงเนาะเพราะว่า YouTube มันก็ต้องมี อะไรให้ เอฟ ซี ดูนะครับมันเหมือนรายการโทรทัศน์นะครับต้องมีอะไรให้ เอฟ ซี ดู เพราะฉะนั้นเราก็อย่าปล่อยให้คอนเทนต์มันว่างนะฮะ อย่างที่ผมกลับไปบ้านเนี่ยนะครับผมก็ถ่ายแค่ส่วนตัวบางทีถ่ายส่วนตัวมันแค่ หลักร้อยครับไม่ค่อยมีคนดูหรอกครับน้อย มันต้องมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจไง นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง เอ่อคิดงานของเรางานของเราคือคลิปวิดีโอ นะครับที่จะให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะพยายาม หาคลิปอะไรที่ที่มียอดวิวคนดูเยอะนะครับต้องทำให้ได้แบบนั้นเพราะว่า เราต้องการเก็บเงินเหรียญเป็นเป็นเงินเดือนของเรานะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ